เราไปทดสอบเลื่อยโซ่ไฟฟ้าของ OSUKA กันครับ ยอมรับเลยนะครับ เนื่องจากเขาเป็นเลื่อยโซ่ไฟฟ้าขนาดเล็ก เวลาพกพาไปไหนก็คือสะดวกมากๆ ที่สำคัญเขามีฝาป้องกันโซ่เลื่อยมาให้แบบนี้ด้วยนะครับ คือดีมากๆ สำหรับเลื่อยโซ่ไฟฟ้าของ OSUKA ตัวนี้ก็คือรุ่น OCCS430 นะครับ ตัวนี้มอเตอร์เป็นแบบบรัชเลสนะครับ มาพร้อมกับบาร์โซ่ขนาด 11.5 นิ้ว ก่อนเริ่มใช้งานอย่าลืมดูน้ำมันโซ่ของเราด้วยนะครับ ตรงนี้ว่ามีเพียงพอไหม เช็คโซ่ของเราว่ามีความตึงพอดีหรือยัง จากนั้นก็ปลดเซฟตี้ เท่านี้ก็พร้อมใช้งานครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบการตัดดูนะครับ สังเกตดีๆว่าต้นไม้จะมีขนาดใหญ่กว่าบาร์โซ่อีกนะครับ เดี๋ยวเริ่มตัดกันดูเลยนะครับ โอ้โห เร็วมากๆเลยนะครับ แรงไม่ตกเลย อันนี้ก็คือผลงานนะครับ การตัดไม้ก็คือทำได้สบายๆเลยนะครับ แต่อีกอย่างที่อยากรู้ว่าเลื่อยโซ่แค่นี้จะสามารถผ่าไม้ได้ไหมครับ ลองดูกันนะฮะ ผลงานของเราคือทะลุเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่สวยมากๆนะฮะ อันนี้เป็นการตัดจากเด็กที่ไม่ได้ชำนาญเรื่องเลื่อยเลยนะฮะ เป็นการตัดเล่นๆด้วยนะครับ ก็คือผลงานจาก OSUKA ของเรานะครับ และที่สำคัญไม้ที่ยากำลังเลื่อยถ่ายคลิปอยู่คือผลงานจากเลื่อย OSUKA ตัวนี้นะฮะ ที่ยาเพิ่งโค่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่นะฮะ ก็คือแผลจากการโค่นของอาทิตย์ที่แล้วด้วยเลื่อย OSUKA ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ ความรู้สึกจากการที่ได้ทดลองใช้เลื่อยไฟฟ้า OSUKA ตัวนี้นะครับ ก็คือกินไม้ได้ดีมากๆ เพราะก่อนหน้านี้ยาได้รีวิวเลื่อยไฟฟ้าไปแล้วนะครับ ตัวหนึ่ง ตัวนั้นจะให้ความแรงแบบกระชาก แต่ว่าตัวนี้จะให้ความแรงแบบกินลงไปในไม้จริงๆนะครับ ที่สำคัญมันก็สามารถทำให้เราสามารถเลือกตัดได้หลายท่ามากๆ ท่าไหนก็แบบว่าคล่องตัวมากๆนะครับ นะ ถือว่าเป็นเลื่อยไฟฟ้าตัวจบได้เลยนะครับ ตัวนี้สำหรับใครสนใจยาแปะพิกัดไว้ที่ตะกร้านะครับ ราคาคุ้มมาก